สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำมื้อเช้าง่ายๆ แซนด์วิชไข่เบคอนเด็กๆชอบมากๆเลยค่ะ จะทานเป็นมื้อเช้าหรือจะทานเป็นอาหารว่างก็ได้นะคะ วัตถุดิบมีเพียงขนมปังไข่ไก่ เบคอน ชีสและเนยค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ใช้ขนมปังสามแผ่นนำมาทาเนยแล้วจี่ในกระทะ ทาเนยทั้งสองด้านเลยนะคะ จากนั้นก็พลิกไปมาพอให้เกรียม ทำให้ครบทั้งสามแผ่นเลยค่ะ ทำทั้งสองด้ามให้เกรียมประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนำเบคอนลงไปย่าง จะเปลี่ยนจากเบคอนเป็นแฮมก็ได้ค่ะ ระหว่างนี้ทำไข่ดาวไปด้วยก็ได้เลยนะคะ สูตรนี้จะทำเป็นไข่ดาวสุกนะคะ พอเบคอนสุกและแห้งได้ที่แล้วก็พอแล้วค่ะ ตักขึ้นได้เลย ส่วนไข่ดาวทำไข่แดงให้แตกกระจายให้ทั่วแผ่น ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปมาประกอบแซนด์วิชกันค่ะ นำขนมปังแผ่นแรกวางลงไปแล้วตามด้วยไข่ดาว และชีสแผ่นวางลงไปหนึ่งแผ่น ตามด้วยขนมปังแผ่นที่สอง ใส่เบคอนที่เราย่างไว้สองชิ้น แล้ววางชีสแผ่นอีกหนึ่งแผ่น สุดท้ายวางขนมปังแผ่นที่สาม จากนั้นก็ตัดได้เลยค่ะ จะตัดขอบออกหรือไม่ตัดก็ได้นะคะ ต่อไปก็ผ่าครึ่งเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ แซนด์วิชไข่เบคอนทำง่ายๆ ลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ